สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้ผมทำสิ่งแปลกใหม่ซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อนผมจะทำเพลงครับซึ่งผมทำเอาไว้แล้วนะครับเพลงก็กับนางเอกหมอลำเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆไปสัมภาษณ์ นางเอกหมอลำ คณะฟ้าสีคราม นะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมาในช่องเกษตรกรชาวบ้านและตอนนี้ครับนะครับเรากำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอกันไปดูด้วยกันเลยครับว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นไปดูด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวเราคุยกับผู้กำกับนะครับเบาๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ผู้กำกับนะครับ พี่หวังเป็นไงบ้างครับ
บ่ได้เฮ็ดงานครับ มื้อนี้ก็ มีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่ว่าหลายหลายคนก็ช่วยกันนะครับ แล้วก็ได้มาเบิ่งลำลำ แล้วก็แม่แม่ฟ้อนครับ โอ้ย อัศจรรย์ครับ น้องเขาเฮ็ดดีมากเลยครับ <chuckles> ลองเบิ่งเด้อ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราอันนี้อาจารย์ปุ้ยนะครับ เดี๋ยวจะถามอาจารย์ปุ้ยกัน กำลังฝึกเลย สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ถ่ายเบิดมื้อครับพี่น้องตั้งแต่เช้าฮอดแลงเลยนะครับ ด้วยทีมงาน ทีมงานคุณภาพครับคุณภาพที่หน้าตาครับ <laughs> ส่วนฝีมืออีกเทื่อหนึ่งครับผม ม่วนม่วนครับม่วน เอ่อเจ้าภาพก็เตรียมแนวกินมาให้กินแซ่บแซ่บครับผมโดยเฉพาะปลาแดกบองสุดยอดเลย
อันนี้เป็นอันนี้เป็น ซีนที่เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
ซีนที่อะไรนับไม่ได้แล้วครับ <laughs> มีทั้งซีนเล็กซีนน้อยนะแล้วก็ซีนใหญ่นะครับแต่ก็เป็นฉากช่วงสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าเป็นช่วงยามมื้อแลงของเราอยากได้ช่วงอยากได้ภาพไหว้ภาพที่เป็นโดรนนำในตอนสุดท้ายครับผม ติดตามผลงานหน่อยเด้อขอติดตามผลงานนำหน่อยเด้อครับเด้อนะครับสำหรับหลายภารกิจครับมาซอยกันอยากให้วิดีโอนี้ออกมาดีแล้วก็เป็นพระพรสู่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม
ก็รอติดตาม ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณพรครับสวัสดีครับ
โอเคคราวนี้เราจะเปิดตัวนางเอกของเรานะครับนี่ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตทราบชื่อด้วยครับ เปิดตัวครั้งแรก
หน่อยค่ะง่ายๆก็คือหน่อยนะคะ ชื่อเล่นหน่อยนะคะ พรพิมลค่ะ
เป็นอดีต
อดีตเป็นอ่านางเอกหมอลำค่ะ ตอนนี้ ก็มารับใช้พระเจ้าค่ะ ก็มาอ่ามาร้องเพลง ถวายเกียรติให้กับพระเจ้า มอบชีวิตนี้ให้กับพระเจ้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพระเจ้า
ฝากผลงานด้วยครับ
ฝากผลงานด้วยค่ะ ฝากผลงานผลงานอ่าเพลงที่ชื่อว่า พระเยซูคือบ้านใหม่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ฝากผลงานด้วยค่ะ
เอาละครับตอนนี้ โดรนก็จะมานะครับโดรนก็จะบินให้เราออกจากพื้นที่นะครับ เอาละครับ โน่นนะครับ โดรนอยู่ตรงโน้นนะครับ ดูครับ โอ้ย เดี๋ยวจะบินโดรนครับ เราคอยดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้จะเริ่มปล่อยโดรนนะครับ ดูนะครับ นางรำอยู่ตรงโน้นนะครับ เอาแล้ว
เออมีเอาผูกไป ไม่ได้ตั้งหรอก
งานนี้ทุ่มทุนสร้างเต็มที่ครับ โอ้โห เพื่อแฟนๆของเกษตรกรชาวบ้านนะครับ
บินเข้ามาตื้อแล้วก็เพลงค่อยเปิด นะ ตื้อแล้วเพลงค่อยค่อยมาเปิด ขึ้นมาดูดูคนชาวนาก็ได้วิถีชีวิตดูตื้อ แล้วก็อยู่ไกลๆแล้วก็เห็นนางรำลงมา
จะให้เห็นคนอื่นก่อนใช่ไหม
เอออย่าหันไปที่อื่นก่อน แล้วก็ แล้วก็โค้งเข้ามาหานางรำแล้วก็บิน อ่า อ่าตรงนี้อ่านั่นแหละ เออใช่ไปกดอยู่ตรงนู้นแหละเดี๋ยวบอกว่า กดหรือไม่ให้ตบตบมือได้ยินอยู่เนาะแล้วก็กดเลยได้ ขึ้นไปยังหมุนหรือยัง
เดี๋ยวอยู่น้ำก่อน
อะโอเคเปิดเลย โอเค โอเคหนึ่งสองสาม ไปเลย อืมเยี่ยมไปเลยเดี๋ยวหาจังหวะไปเลย
โอเคนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกให้เปิดได้นิติ โดนไปเลยครับเดี๋ยวขอเรียบร้อย
เรียบร้อย
นิติเอาเลย เอาเลย อย่าอย่านั่ง
โอ้ย
ต่อไปเพลงขายก็เต้นไปเลยเด้อ
โอ้ยต้องกลับไปใหม่
กลับมา เพลง โดน
เออมันกระตุกว่ะ โอ้ยโอ้ย มัวแต่มอง โอ้ยมันหันนี่ไม่ได้เนาะ
ไปไปเลย
พี่ๆทุกท่านครับ นี่เป็นสิ่งใหม่ที่ผมทำเพิ่งจะทำเป็นครั้งแรก ฝากให้พี่ๆช่วยติดตามด้วยนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ เฉพาะอันนี้เป็นนางรำนะครับ นางเอกยังไม่เข้ากล้องนะครับ นี่ตากล้องของเราครับ สุดยอดเลย บรรยากาศสดๆอยู่ที่เขื่อนริมปาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โอ้โห อ่าผู้กำกับเรา <laughs>